สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้อยากจะมาบอกว่าผมโบเบ้ มีความสุขมาก อะไรนะ เออ ผมอยากจะบอกว่าคนที่อยู่กับผมแล้วได้จากผมไปเนี่ย ผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ผมต้องการแต่ ความรัก ผมเคยคิดว่าความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่ สิ่งที่ผม หาไม่ได้ความสุขผมหาไม่ได้แล้ว แต่วันนี้ผมได้รู้แล้ว ความรักมันทำให้สิ่งที่ไม่ใช่ตัวผม สิ่งที่ไม่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ตัวผม มัน มันได้ออกไป เดี๋ยวขอแป๊บ อยากจะรู้ไหม ว่าความรักของผมเป็นไง อืม ผมอยากจะฝากบอกคนของเขา นะครับว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเขา โตโตแล้ว ผม โตมาขนาดนี้แล้วสักมาขนาดนี้แล้ว ผมดูแลก็ได้ นะครับ อยากจะบอกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรแต่เป็นความรัก ความรักของผม รักของผม ผม ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นไงต่อไป แต่ ติดตามชมกันนะ โอ้ยเฮีย โอ้โหนี่กูจ้างมาสามสิบเงินสามพันโคตรรำคาญเลยนัวเนียไม่อยู่นั่นแหละเฮียเขานัวเนียขนาดนี้เหรอ
ไม่เยอะขนาด แม่
โอ้โห น่ารำคาญนะมึงเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย รอตายแหละไอ้กบอบโอ่งไอ้หน้าเหี้ย
มึงไม่เลิกใช่ไหม